ลงลง ลง
เดี๋ยวได้ครับเดี๋ยวถ่ายวิดีโอ
พี่ออสไม่ต้องไปลงไปเก็บข่าวนะ เก็บข่าวนะ
พบรักมานานก็เศร้าว่าตัวเจ้าไม่เขา ใจพบรักมานานก็เศร้าว่าตัวเจ้าไม่เขา
เขาเขา
ต้องเข้าทีละองค์ได้สี่องค์
มายกมายก
สัพพัง อปลาทัง อมะธรรมเมพันเต มยากตัง ปุญญัง สามินา อนุโมทิตพัง สามินา กาตัง ปุญญัง ไมหัง กาตพัง สาธุสาธุอนุโมเต สัพพังอปลาทัง อมัตเมพันเต สัพพังอปลาทัง อมัตเมพันเต มยากตะ อุกาสะ ทวารตเยนะ กะตัง สัพพังอปลาทัง อมัตเมพันเต อุกาสะสัพพังอปลาทัง อมัตเมพันเต มยากตัง ปุญญัง สามินา สาธุโมทามิ อธิษฐานจิตอย่างนี้ไปเป็นการให้ทานเนาะ ทินนัง วัตเมธานัง อาสวะ เจ้า ให้แล้วด้วยดีหนอ จงเป็นผลนำมากับละกิเลสทั้งหลาย การเทิน คนขึ้นไปเลยนะ น่ากินพ่อให้แม่
เอาของวางไว้นี่ก่อนไป เอาที่ใครที่มัน เอายากยากยาก เออวางไว้ ไม่ทันแล้วบัตรก่อนหัวตรงนี้ ใส่เฉยลงใส่ว่าใส่ไป เออนั่นนั่นนั่น ไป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  ทาน เอาเอาเอา
อ๋อมีมีเอาแล้ว อ่านหมดเลยย่าง
เอา ยก ไป
ท่านปากไม่ต้องเอาไปหรอก ช้อนใส่ย่ามไป ถ้าช้อนไม่มีเดี๋ยวไปเอาที่
โอ้ย เอาไปดิจะหลอกพระไงอ่ะ บอกอยู่เนี่ยสามนิ้วแล้ว เอารองเท้าออกไปก่อนตัวจะกระตึก เฮ้ยตอนยังไม่บวชเลยนิดเดียวมาเรียนมาบวชอยาก เออไปลงไป เวลาไม่มีข้าวเฮ้ย
ก็ไม่ถึงไม่ทันโกน นี่มนหันหลังมัน โทษทีต่อยมาช้า
เดี๋ยวข้างนอก ต้องนะครับ หนึ่งสองสามครับ ครับหนึ่งสองสามครับ อีกรุ่นหนึ่งนะครับหนึ่งสองสามครับ อีกรูปหนึ่งนะครับหนึ่งสองสามครับ
แซ่บ
เก่งนะ
แต่งรถเลยแต่งรถเลย
มากงานล่างงาน
เดี๋ยวที่สำนักช่วยช่วยกันทำอะไรก็ทำทานนะ
เอาวางไว้เนี่ย ขยับรถหน่อย ขยับรถก่อนมา
ใจเลย
เนโนนาเนนะ ภวตุเนนยมังคลานินาลาหิริกนวลัง นะพุทธานานุนันตังเมตัง อเวนินานิตวามุนินโนนันเนตนาภวตุเตนยมังคลานิอุเกนะวันทานิเทวินังอนัมโน มินิยานิ ยโนทวจนานันนายมาเตนันเน อเวนินานิตวามุนินโนนันเนตนาปัจจวานเกตุมาทามิโลปิตมนังอนิอันตพุทธังปัญญา อาจาริโตนิตวามุนินโต พุทเนนะเนนะพุทธเนนะสัมมาปยัน เอตุปฏิวนาเนนะภวตุเตนยมังคลานิตุตา ยมังคลานิตานิตุตยมังคลาตาตาโยวาจโนทินักิเต